ส่วนทางด้านพิพิธภัณฑ์ครุฑบางปูนะครับได้จัดพิธีบวงสรวงพญาครุฑพร้อมกับมอบโล่และก็ใบประกาศให้กับเยาวชนที่มีความกตัญญูกตเวทีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่พิพิธภัณฑ์ครุฑภายในนิคมอุตสาหกรรมบางปูที่ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนายสุจินต์วาจากิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการก็เดินทางมาเป็นประธานในพิธีบวงสรวงมหามงคลฉลองบูรณะองค์พระครุฑ ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์รับสิริมงคลโดยมีพลตรีจินตมัยชีกว้าง รองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารบก ส่งเสริมกิจกรรมเด็กและเยาวชนเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม และความซื่อสัตย์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และนางสาวมาริสาจงคงคาวุฒิเจ้าหน้าที่บริหารกิจกรรมสังคมเพื่อความยั่งยืนธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชน ได้ร่วมประกอบพิธีในครั้งนี้ ภายในพิธีได้รับเกียรติจากนางสาวสุมนทาเจริญศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการดรวิชัยจันทร์จำรูนประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรปราการนางสาวจันยารักษ์สาธิตกิจท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยคณะครูและนักเรียนจากสถานศึกษาต่างๆในพื้นที่สมุทรปราการในเขตกรุงเทพมหานครนะครับก็เดินทางมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก โดยกิจกรรมในช่วงเช้าได้จัดพิธีบวงสรวงองค์พระยาครุฑที่ตั้งประดิษฐานอยู่ด้านหน้าอาคารพิพิธภัณฑ์ต่อจากนั้นได้จัดให้มีพิธีมอบโล่และใบประกาศ การยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมพิพิธภัณฑ์ครุฑในทุกๆด้านรวมถึงคณะครูและผู้บริหารจากสถานศึกษาต่างๆแล้วก็ยังมีการมอบโล่และใบประกาศ ยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับนักเรียนต้นแบบที่มีความกตัญญูกตเวทีกลุ่มเครือข่ายภาคีนะครับเป็นการเสร็จพิธีในกิจกรรมดังกล่าวครับ
มาริสาจงโคคาวุฒนะคะ ก็เป็นตัวแทนในนามของ ที ที บี นะคะตำแหน่งหัวหน้ากิจกรรมสังคมเพื่อความยั่งยืนนะคะ เป็นแล้วก็ส่วนหนึ่งของกิจกรรมสังคมที่ยั่งยืนเพื่อความยั่งยืนของเราก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ครุฑด้วยนะคะ ก็วันนี้เป็นในงานโล่นะคะให้กับน้องๆนะคะเยาวชนต้นแบบคนกตัญญูนะคะ ก็จะมีหลายๆหน่วยงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายพันธมิตรต่างๆ โรงเรียนนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะเด็กๆนะคะ ซึ่งได้รับการคัดเลือกจากโรงเรียนนะคะ ให้มาเป็นเยาวชนต้นแบบคนกตัญญูก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะคะ ที่เป็นสื่อกลางนะคะในการกระตุ้นแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กๆนะคะ มีความซื่อสัตย์กตัญญูแล้วก็มีคุณธรรมนะคะ ผ่านพิพิธภัณฑ์ครุฑแห่งนี้นะคะ ก็ยังไงก็เรียนเชิญนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วก็เยาวชน แล้วก็ผู้ปกครองคุณครูที่สนใจนะคะ มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ครุฑได้นะคะ ในทุกวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะคะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็คือถ้ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์มูลนิธิ ที ที บี นะคะ ก็สามารถจองผ่านตรงนั้นได้นะคะ หรือถ้ามีข้อสงสัยใดๆ ก็สามารถติดต่อที่มูลนิธิ ที ที บี ได้ ก็อยากเรียนเชิญทุกท่านนะคะ ให้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ครุฑแห่งนี้ค่ะ ทุกศุกร์และเสาร์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตั้งแต่ สิบโมงถึง สี่โมงเย็นค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ